แม่นพญาคอม
ผู้เป็นเงาเป็นพญาความ
ได้เป็นจอมกษัตริย์ของลาด
ให้เป็นจอมกษัตริย์ของลาด
ผู้ องอาจกว่าหมู่ทั้งหลาย
ผู้องอาจก็มูทั้งหลาย
ได้เป็นนายปกครองพวกไทย
ให้เป็นนายปกครองพวกไฟ
บ้านน้อยใหญ่ขึ้นกับพระองค์
บ้านน้อยใหญ่ขึ้นกับพระองค์
เพิ่นได้ทรงในเมียงของลาด
เพิ่นได้ทรงเมียงของลา
มเหสีอาจชื่อนางจันทา
มเหสีอาจชื่อนางจันทา
กัลยาผู้งามกว่ามัว
กัลยาผู้งามก็